มั่นใจได้ทันที เจ็ด วิธีเปลี่ยนตัวเองให้กล้าพูดกล้าแสดงออก คุณเคยรู้สึกตื่นเต้นเมื่อต้องพูดต่อหน้าคนอื่นไหม หรือเคยอยากแสดงความคิดเห็นแต่ไม่กล้าพูดออกไปหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่คุณไม่ได้อยู่คนเดียว หลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับความมั่นใจในการพูด และการแสดงออกวันนี้เราจะมาดู เจ็ด วิธีที่จะช่วยให้คุณกล้าพูดกล้าแสดงออกและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น หนึ่ง ฝึกพูดหน้ากระจก การฝึกพูดหน้ากระจกเป็นวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีมาก เพราะช่วยให้คุณสังเกตภาษากายการแสดงออกและโทนเสียงของตัวเองลองพูดในหัวข้อที่คุณสนใจหรือเตรียมบทพูดสั้นๆแล้วฝึกซ้ำๆจนรู้สึกคุ้นเคยการทำเช่นนี้ช่วยให้คุณลดความประหม่าและทำให้การพูดเป็นธรรมชาติมากขึ้น สอง ใช้เทคนิค Fake it till you make it บางครั้งเราต้องทำเหมือนว่าเรามั่นใจแม้ในใจจะยังกลัวอยู่ก็ตาม การทำท่าทางมั่นใจ เช่นการยืนตัวตรงการสบตากับผู้ฟังหรือการพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จะช่วยส่งสัญญาณให้สมองของคุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น และสุดท้ายคุณจะเริ่มเชื่อว่าตัวเองมั่นใจจริง ฮ่าฮ่า สาม ฝึกหายใจลึกๆก่อนพูด ความประหม่าอาจทำให้คุณพูดเร็วหรือเสียงสั่นลองฝึกหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆก่อนพูดวิธีนี้จะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ลดความตื่นเต้น และทำให้เสียงของคุณมั่นคงมากขึ้น สี่ พูดให้ชัดเจนและช้าลง หลายคนพูดเร็วเพราะกลัวคนอื่นจะเบื่อหรือเพราะกังวลเกินไปแต่การพูดเร็วเกินไปทำให้ผู้ฟังจับใจความได้ยากลองพูดให้ช้าลงออกเสียงให้ชัด และเว้นจังหวะให้เหมาะสมจะทำให้คุณดูเป็นคนที่มั่นใจ และน่าเชื่อถือมากขึ้น ห้า ฝึกพูดต่อหน้าคนใกล้ตัว หากคุณไม่เคยพูดต่อหน้าคนจำนวนมากมาก่อนลองเริ่มต้นจากการพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวในหัวข้อที่คุณสนใจเมื่อคุณเริ่มคุ้นเคยกับการพูดในที่เล็กๆแล้วคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อต้องพูดในที่สาธารณะ หก เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ การเตรียมตัวที่ดีช่วยลดความกังวลไปได้มาก ลองเตรียมเนื้อหาที่จะพูดไว้ล่วงหน้าฝึกซ้อม และทำความเข้าใจในสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารให้ชัดเจนเมื่อคุณมีความพร้อมคุณจะรู้สึกมั่นใจและกล้าพูดมากขึ้น เจ็ด เปิดโอกาสให้ตัวเองลองผิดลองถูก ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรกการกล้าพูดและกล้าแสดงออกเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน เมื่อคุณพยายามพูดมากขึ้น คุณจะค่อยๆปรับตัวและพัฒนาไปเรื่อยๆอย่ากลัวความผิดพลาด เพราะทุกครั้งที่คุณพูดคุณจะได้รับประสบการณ์และเรียนรู้วิธีการพูดที่ดีขึ้น สรุป ความกล้าในการพูดและการแสดงออกไม่ได้เกิดขึ้นจากพรสวรรค์แต่เกิดจากการฝึกฝนและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองหากคุณใช้เจ็ดวิธีนี้เป็นประจำคุณจะค่อยๆรู้สึกมั่นใจมากขึ้นและสามารถพูดหรือแสดงความคิดเห็นต่อหน้าคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติลองเริ่มวันนี้แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง